สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องทางเพจถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก่อนเข้าเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
3 นาที 3 นาทีแล้ว
เดี๋ยวลองชิมลูกชิ้นก่อน น้ำเข้มข้นมากครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูนะครับ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยนะครับ
จ้ะ 120 บาทมา
พริก สายชู ปลา พริกไทย
เนื้อ ตับ นุ่มมากครับ เส้นยืด เส้นก็นุ่มนะ ร้านนี้อยู่ที่ตั้งอะไรนะ อยู่บ้านแสลงโทนครับ ก่อนเข้าเมืองบุรีรัมย์ครับ เส้นประโคนชัยเข้าเมืองนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ บ้านแสลงโทน
รอก่อน กำลังไปเอาตังค์ ยัง เก่งเรากินหมด งานกินหมด
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ แซ่บมากครับ อร่อยด้วย ลอง ชิม ลองตับดูนะ ตับก็นุ่มหวาน แวะทานได้นะครับ ใครที่ผ่านมาเส้นนี้นะครับ น้ำข้นๆ ฝากด้วยนะครับ ทางช่องเพจ ถ่ายเล่นๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ